สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามปัจจุบันสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวมาเปิดราคางัวเนาะพี่น้องเนาะมาสำรวจราคางัวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่17สิงหาคม2567พี่น้อง <laughs> เบิ่งบรรยากาศฝนตกเด้อพี่น้องฝนตกนะ เครื่องมือบ้านสว่างงัวงามเฮาจักเป็นจังไดล่ะพี่น้องถือฝนตกพี่น้องตกแห้งพร้อม ก่อนลงรถนี่ก็ตกแห้ง <laughs> เบิ่งสภาพงัวเบิ่งอากาศงัวบ่ทันหลายพี่น้อง นายฮ้อยเพิ่นอาจจะลำบากในการเดินทางแหน่อยู่เนาะบ่ทันเข้าหลายพี่น้องงัวบ่ทันเข้าหลายแต่ว่าก็บ้านสว่างงัวงามเฮาก็สิพยายามเนาะพี่น้องถ่ายทำไปขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำถ้าเพิ่นสะดวกแต่ว่าเป็นตาบ่สะดวกแฮงพี่น้องเนาะ เป็นตาลำบากแฮงมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัย นำพี่น้องเนาะ เพิ่นผูกไว้หลายอยู่งัวแต่ว่าในห้อยเพิ่นอยู่ในร่ม บ่ฮู้ว่าสิให้ข้อมูลกันได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ งัวก็เปียกเบิดพี่น้อง <laughs> สีอาจจะเพี้ยนไปเด้อพี่น้องเนาะสีงัวอาจจะเพี้ยนไป ก่อนรับชมก็ฝากเด้อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ย <laughs> ท่านคู่มวลชน <laughs> สวัสดีครับท่าน <laughs> โอ้ยฝนเนาะฝน <laughs> ท่านคู่มวลชนฝนตก ครับผมครับ <laughs> เบิ่งบรรยากาศถ่ายทำไปพร้อมๆกันครับผมถ่ายทำไปพร้อมๆกันกับคู่มวลชน <coughs> เป็นครั้งแรกที่ถ่ายพร้อมกัน แม่สาวนั้นเพิ่นเปิดไว้32พี่น้องเพิ่นเปิดไว้32บ่ฮู้พอซั่นถ่ายสูงประมาณ140ได้พี่น้องตัวนั้น เพิ่นเปิดไว้32แม่สาวเด้พี่น้องงามๆตัวนี้สีสันนี่แดงจึ่ง ให้ผู้มวลชนมาถ่ายไปนำเนาะพี่น้องเป็นครั้งแรกที่ถ่ายนำกันเดะนี่ <laughs> ให้ข้อมูลไปพร้อมๆกัน <laughs> นี่ ถ่ายไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้น 13,000 ตัวถัดไปนั้น 13,000 สีสันเพี้ยนแน่เด้พี่น้อง <laughs> สีสันอยากเพี้ยนแน่ ตัวนี้32 32,000พี่น้องเดี๋ยวจังจะถามข้อมูลนำเพิ่น เขาแต่งมาเรียบร้อยตัวนี้งามๆโครงสร้างดีน้ำไต่กระชับดีพี่น้องแข้งขาดีๆพี่น้องเนาะ เป็นงัวสายพัฒนาเพิ่น ผู้ใดอยากเอาเข้าคอกเข้าฟาร์มเป็นตาเอาไปพัฒนาต่ออยู่แม่น้องแม่สาวสายพัฒนาล่ะพี่น้องเนาะนี่ตัวนี้พอดังอยู่เบิ่งทรงแล้วพี่น้องเนาะเอาสิ ตัวนี้ก็ ตัวนั้น13,500ตัวถัดไปเด้อพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ผมจำบ่ได้ เดี๋ยวสิถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะสิถามอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นกำลังให้ข้อมูลท่านคู่มวลชนอยู่พี่น้อง ท่านคู่มวลชนกับมาถ่ายน้ำกันเดี๋ยวขออนุญาตต่อเลยเด้อ <laughs> ครับผม ฝนตกเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ยตก
ฝนตกครับพ่อ ครับ
อ่ะคนเป็นตามาซื้อบ่ล่ะมาอยู่เด้ก็มาคือเก่าอยู่
แต่สิบ่มาอยู่บ่พ่อ
เนาะอ่ะตัวใหญ่นี่ 32ที่บ่
ตัวใหญ่ ครับผม32
32พี่น้อง งามลูกพ่อดังสายพัฒนาพี่น้องแต่งเขามาให้เรียบร้อยแข้งขาดีเบิดเนาะ
ครับผม
เป็นตาเอาไปเขาคอเขาฟาร์ม32แม่ถัดมาแม่น้อยนี่
แม่น้อยเปิดไว้17ครับ
17พี่น้อง
ต่อรองได้
17,000 พี่น้องต่อรองได้มีแต่ง่วงงามเพิ่น
แล้วก็
สีนี่บ่ต้องห่วงมื้อนี้มันซ้ำ
แม่โต
<laughs> ถัดไปนั่น
ทัดกันไป13,000ครับ
13,000
ต่อรองได้
สูสีกันกับ17,000แต่ว่าตัวนั้นอยากโค้งแน่ขาน้ำเลี้ยงแน่จักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ต่อรองได้ทุกตัว
เขาโค้งจะน้อย
เนี่ยเพิ่นกำลังต่อรองอยู่
ตัวนี้ แล้วก็แม่สาวน้อยเปิดไว้
แม่สาวน้อยเท่าไหร่
14,500ครับพ่อ
14,500ไปเบิ่งทางพี่น้อง14,500ตัวนี้14,500พี่นี่เนาะโอ้พี่น้องงัว14,500เป็นตาซื้อเนื้อหนังดีเด้พี่น้อง เนื้อหนังมังสาดีต้นโตดีน้ำไตดีดีเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง ถ่ายงามงามพี่น้องนี่เบิ่งถ่ายเพิ่นอุ้ย14,500ตัวนี้ งามหางงามพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องหางเครื่องงาม โอ้ตัวนี้น้อยนี่งามเลยพี่น้องเนาะตัวนี้น้อยนี่งามเป็นงัวงามของเพิ่นเลยพี่น้อง14,500เพิ่นว่าสวยดีตัวนี้ อ่ะตัวนั้น13,500เด้อพี่น้องตัวนั้น32ตัวถัดไป17พี่น้อง ตัวนี้งามเนาะ14เท่าไหร่ก็500บ่
14,500ครับพ่อ
14,500งามงามพี่น้องตัวนี้ไปตาเอาไปเลี้ยง ต้นโตเลี่ยมโตจัดพี่น้องหางงามขนาดเลยเนาะเอาแม่ลูกบาดนี้
แต่แม่ลูกเปิดไว้36ครับพ่อ
36นั่นบ่ลูกเพิ่นอุ้ยสีแดง
ครับผม เข้มครับ
จนใหม่ลูกไผก่อน
ลูกสีดีครับ
เนาะสีดีเข้มเป็นทนายพี่น้องเบิ่งการยืนการกินหญ้า <laughs> กำลังกินหญ้าไปหลักกินหญ้าเพิ่น <laughs> โอ้แม่ลูก36
เปิดไป36ก็เอาร่องได้ครับ
36 ต่อรองได้เด้พี่น้องนี่แม่เพิ่นจ่ายลูกงามงามพี่น้องนะ แม่ลูกสาวเด้พี่น้อง สุดยอดสุดยอดอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
0933ครับ
0933
736
736
702ครับ
702พี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันได้
อาสามารถ
จากอาสามารถเนาะ
ครับผม
จากอาสามารถ4แม่สาวงามงามพี่น้องแล้วก็โคมหนึ่งนี่โคมนี่พี่น้องงามคัก36ลูกสาวงามสีเข้มคัก อ่ะ งามต่อพี่น้อง ไม่ทางพี่ไปพูดนะ <laughs> หอยไอติมปาด ปาดแม่ลูกอยู่บ่หอยไอติมนี่ ปาดลูกแม่สมางามแท้ อุ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่น ปาดปาดปาดงัวงามพี่น้อง แม่โค้งสร้างดีดีแม่เพิ่นโค้งสร้างดี155ได้แม่บักใหญ่งามงามแม่เพิ่นพี่น้องเบิ่งน้ำไตแข้งขาตนโต แม่เพิ่นน่ะ ลูกของไผก่อนเนี่ย เพชรพารวยบุ้ยลูกสาวสมาโพดพี่น้องลูกสาวงามงาม แต่ว่าตัวนี้ของลูกสติงเล่เพราะฉะนั้นลูกเพิ่นนี่สายเลือดสูงเลยพี่น้องลูกเพิ่นสายเลือดสูงแล้วพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องปาดแข้งขา กับตันพารวยพี่น้องอุ้ยพี่น้อง ลูกสาวงามครับพี่น้องลูกสาวงาม เจ็ดยังก่อน77,000พี่น้องอู้77ต่อรองได้โดยเฉพาะลูกสาวเพิ่นพี่น้อง แต่งเขาเรียบร้อยเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มพัฒนาต่อได้เลยเนาะ77เพิ่นเปิดไว้งามๆเนาะลูกผู้ใดก่อนล่ะ กับปลากับตันพารวยพี่น้องโอ้ลูกพ่อดัง ท้องเจ้าช็อกโกแลตเปิดเท่าใดบาทนี่
35,500
35,500อุ้ยแม่บักใหญ่สายพัฒนาคือกันพี่น้องแม่บักใหญ่ตนโตดีดีพี่น้อง 35,000โอ้ถ้ายกชุดก็ได้ โอ้ยกชุดกับประมาณ112,700เนาะโอ้บ่แม่นตัวนี้35เนาะ35ตัวนั้น101,000แสนกว่าๆพี่น้อง101,000เพิ่นว่าถ้ายกชุด3ตัวแต่ว่าลูกสาวงามแล้วพี่น้องตัวไก่นั่นงามแล้ว งามเลยพี่น้องลูกสาวนั่นสุดยอดเลยแม่กับบัตรทองเนาะ เอาไปใส่พอดังๆลูกสาวพารวยตัวนั้นพี่น้องงามงาม77โคมนี่ตัวนี้35อ้าว ขออนุญาตเบอร์โทรหอยสิ062 532 7832พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองก็ได้งัวงามพี่น้องมื้อนี้งัวงามอีหลีอุ้ยเบิ่งลูกสาวกัปตันพารวย ออนซ่อนลูกสาว โอ้ สุดยอดสุดยอดเอามันหมาเด้อหอยไอติมเด้อขอบคุณหลายๆครับผม ยังต่อมาเบิ่งงัวงามเพิ่นอีกพี่น้องโอ้ยตัวนี้มื้อนี้งัวงามเปิดคลิปงัวงามหลายๆสวัสดีครับ อันนี้แยกลูกมาบ่พี่ครับ
บ่ครับแม่ลูกครับคุณลูก
โอ้โอ้แม่ลูก
แม่เพิ่นกระท่วงเลยครับ
แม่กระท้องแล้วอู้นี่ลูกเพิ่นพี่น้อง อู้ยครับผม
บ่ได้มาโดน
ลูกชายบ่
แม่นครับลูกชายตัวนี้
โอ้ลูกชายตัวนี้
พวกนั้นจังลูกสาว
โอ้โอ้สองคมตัวนั้นลูกสาวตัวนี้ลูกชาย
แม่นครับ แม่เพิ่นท้องเบิดทั้งสองคมนะครับ
โอ้ท้องแล้ว อุ้ยเพิ่นคือให้ลูกดีเถอะเนาะใจลูกดีเนาะ ลูกน้อยๆอยู่ท้องทั้งสองตัวเลยพี่น้องตัวนี้ลูกสาวงามงามพี่น้องแต่
ตัวนี้ก็เป็นลูกแม่นั่น
อ๋อ นี่แม่ใหญ่เพิ่น
แม่นครับ
แม่ใหญ่ลูกสาว มาได้ลูกได้หลานเหรอตัวนี้โอ้
น้องตัวนี้ก็เป็นเอื้อยตัวนั้น ผมเอาไปขาย150,000ครับ
ปลาโทษพี่น้อง
ปีนี้ราคามันว่าเป็น
อ่อนซ่อนแม่พันธุ์เพิ่น มันก็เลยได้ซ้ำนี่
เลยได้ซ้ำ
แต่ว่าแม่พันธุ์ดีเนาะอุ้ยนั่นแม่กกแม่เข้าเพิ่นพี่น้องแม่กกแม่เข้าปีละลูก
แม่นครับ ปีละลูก
นั่นแม่ใหญ่ ลูกสาวใหญ่นั่นอ๋อลูกสาวกลาง
สาวใหญ่ครับ
นี่ลูกสาวใหญ่
สาวใหญ่ครับ
ลูกสาวกลางขายไปแล้ว
แม่น
แสนกว่าบาท แสดงว่าความงามนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง บาดนี้ลูกสาวใหญ่เพิ่นได้ลูกชายเนาะนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้อง แสดงว่านั่งอันนี้มีหลานชายมานำ <laughs> แต่ว่าลูกสาวงามอีหลีพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางหลังเพิ่นนำอ้าวเปิดคมแม่ลูกชาย
แม่ลูกชายเปิด50,000ครับ
50,000แม่ลูกสาว
แม่ลูกสาวเปิด52ครับ
52ฟังดีๆพี่น้องนี่แม่นี่สายพัฒนาเด้พี่น้อง แม่สายพัฒนาสูง155บวกประมาณน้ำไตดีๆเป็นลูกสาวแม่นั่น แม่ลูกตัวนี้เป็นแม่ลูกชายท้องแล้วพร้อม55 55เพิ่นเปิดไว้เออ50ซื่อๆบ่
50ซื่อ
50ซื่อๆ50ซื่อๆพี่น้องท้องแล้ว2ตัว3หัวใจ แม่บักใหญ่พี่น้องลูกชายแต่ว่าแม่นั่นแม่กกแม่เข้าเพิ่นนั่น ได้ลูกสาวงามงามพี่น้อง ท้ายสูงคือกันต้นโตดีได้ลูกสาว3โต4โตแล้ว ยังสดๆอยู่พี่น้องพูดอ่ะอุ้ยท้องแล้วคือกันพี่น้อง
ตีได้กล่องเลยครับ
4ตัวในท้องอุ้ยนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวงามงามนี่ลูกสาวเพิ่นตัวพี่เด้อพี่น้องลูกสาวเพิ่นตัวนี้ลูกสาวงามนี่ลูกชายของตัวนั้น52เพิ่นเปิดไว้2ตัว3หัวใจคือกันพี่น้อง อุ้ยเบิ่งแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เพิ่นเป็นสีนวลๆแต่ว่าจ่ายลูกแดงเบิด นี่คืองัวสายเท่าพี่น้องจ่ายลูกจะแดงเบิดพี่น้อง ลูกสาวงามของเพิ่น ลูกสาวงามทุกโตจ่ายลูกงามทุกโต อุ้ยเป็นตอนซ่อนแม่กกแม่เข่าเนาะ
ครับ
อุ้ยสมาหุอันนี้แท้
ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่น
โอ
ว่าสิต้อง
้
พ่อใหญ่ดอก
โอ้คำคูณขนาดพี่น้อง คำคูณแสดงว่าจ่ายลูกมาลูกก็สิคำคูณคือแม่
แม่น
อ่ะ50กับ52 2คม ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
065
065 295
295 9047
9047พี่น้องเพิ่นมาจากไส
จากเครื่องในครับ
เกืองในอุบลราชธานีบุ้ยงัวมาจากเกืองในพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเลยงัวงามเพิ่นพี่น้อง บุ้ยออนซ่อนเพิ่นเบิ่งเพิ่นอีกกันนะพี่น้อง เป็นตอนซ่อนเพิ่นพี่น้องลูกสาวของแม่สีนวล ลูกชายของแม่ตัวนี้ สีเทาๆจ่ายลูกแดงเบิดเนาะ
แม่น
จ่ายลูกแดงเบิดพี่น้อง
ลูกแดงบ่จุโต
แดงเบิด แต่ว่าส้นใส่ในท้องมีใบมีหลอดเบิดเนาะ
มีครับผม
มีใบมีหลอดตัวนี้ใส่พ่อใดลืมถาม
ตัวนี้ใส่ทองแดงครับ
เจ้าทองแดงตัวนั้น
ตอนนั้นบ่แน่ใจว่าไหนเพราะว่าใบผมมันเอาไว้รถ้
โอ ตัวนั้นบ่มั่นใจ
ฝนอากาศจังซี่ว่าอยากเอาลงมาสิเปียก
โอ้ย่านมันเปียกเนาะ
แม่นครับ
อ่ะผู้ใดสนใจฝ่ากโทรมาพี่น้องมื้อนี้ทายคักๆเพราะว่างัวเพิ่นงามงัวเพิ่นพัฒนามาดีงัวเพิ่นจ่ายลูกดีก็เลยทายให้เบิ่งคักๆพี่น้อง
ปีละลูก
ปีละลูกเด้แม่นั่นแม่เท่าๆนั่นพี่น้อง
แม่นี่กับปีละลูกคือกันครับ
โอ้แม่นี่ก็ปีละลูกคือกัน
ลูกได้3 เดือนแม่ท้องได้2 เดือน
โอ้นี่เห็นบ่พี่น้องการพัฒนา
ผู้เฒ่าเพิ่นบ่รอเด้อครับซุมื้อ
การจ่ายลูกของงัว เนาะอ้าวมันมาหันครับผม
ครับ
มันมาจากไกลจากเครื่องในพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดทายท่าให้เบิ่งคักๆพี่น้อง แม่บักใหญ่ของผู้ใดน้อนี่ของพ่อบ่นี่อุ้ย ท้องบ่ เป็นตา
ไอเดือนหนึ่งครับป้าตรวจวันไหนครับ
โอ้ตรวจบ่ทันใด สายพัฒนาพี่น้องโตบักใหญ่ เพิ่นเอาไว้ในห่ม
มันดุดต่อไปเอง
<laughs> โอ้มันดูดเข้าไปเองมันย่านฝนเนาะ อุ้ยสีพี่น้องแข้งขาตนโต อุ้ยสูงได้อยู่155บวกเลยพี่น้องนี่หน้าตาเพิ่นลูกพ่อดังแน่นอนพ่อเพิ่นแม่เพิ่นบ่เป็นหยังหรอกครับเดี๋ยวผมสิย่างเอาบ่เป็นหยังให้เพิ่นยืนอยู่ในหันละเพิ่
มันหนาวมัน
นสะดวกแล้วเพิ่นสะดวกแล้วเปิดเท่าใดบาดนี้
เปิด33เลยครับ
อุ้ยแม่บักใหญ่นี่33พี่น้องใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ เบิ่งโตจริงล่ะใหญ่เด้พี่น้องพูดอ่ะใหญ่อ่างดีเป็นแต่ใจลูกดี อุ้ย เป็นแม่สาวหรือได้ลูกมาแล้ว
ลูกตัวหนึ่งเหรอครับ
ลูกตัวหนึ่งแหละเนาะได้ลูกมาตัวหนึ่งแหละพี่น้องแต่ว่าสายพัฒนาล่ะลูกพ่อดังแน่นอน33เนาะเพิ่นเปิดไว้33แม่บักใหญ่พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์บ่อายผู้ใดเลย งัวงามเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
คนใช่ครับ
โพนทรายร้อยเอ็ดเฮาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เบอร์บ่
ครับผม
081
081
928
928
1933ครับ
1933พี่น้องอุ้ยเป็นตาเลี้ยงพี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยงตัวบักใหญ่เลยผู้ใดสนใจฝากโทรมาเบอร์นี้เลยเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับ
แม่บักใหญ่พี่น้องแม่บักใหญ่เอาย่างต่อไปมื้อนี้ฝนตกเสียได้พี่น้องยากจักหน่อย <laughs> โอ้ย <laughs> มีแต่งัวใหญ่ๆพี่น้องป้าโธ่ อ่ะย่างมาทางมาขออนุญาตเพิ่นตัวบักใหญ่พี่น้องอุ้ย เพิ่นกำลังต่อรองพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรอง เอ้ยพี่น้องแม่บักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> พุ่นน่ะแม่บักใหญ่ <laughs> เป็นตาทอง เป็นตาทองอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ
เอาเจ้าเก่าเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม มันมาพี่น้องโทรมาเลยครับโทรถามว่าท่านนี่เนาะ ท้อง6 เดือนแล้ว ท้อง6 เดือนแล้ว ท้อง6 เดือน
เบิ่งซะก่อนพี่น้องเพิ่นบ่ทันสิบอกเพิ่นกำลัง
ขอบคุณได้เด้อ
สวัสดีครับท่าน <laughs> สวัสดีครับท่าน ฝนตกนะครับเนาะ
ฝนตกครับมื้อนี้ลุย
ลำบากจักหน่อย
ครับผมตกมาเด้อครับเด้อ
<laughs> ลุยลุยเลยครับผม ท่านบ่าวสุริยาพี่น้องอ่ะ ชาวเนา
เอากินฮอดกันอยู่เด้อ
ครับผม ขออนุญาตลูกขออนุญาตตัวนี้ก่อน อ่ะเพิ่นบ่สะดวกเพิ่นจูงไปแล้วพี่น้องแม่บักใหญ่อยู่เดียวเพิ่นบ่สะดวก เพิ่นถ่ายทำบ่าวสุริยาถ่ายทำแม่บักใหญ่พี่น้อง <laughs> โอ้เพิ่นย่านกล้อง โอ้ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตอนนี้ จักหมื่นก่อน60,000พี่น้องอุ้ยยาวอ่ะลาดตัวบักใหญ่60,000ท้อง6 เดือนล่ะอุ้ยพี่น้องมันหัวตะมาสนามเนาะ แต่ว่าตนโตสุดยอดเลยลูกพ่อดัง 60,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ อุ้ยเพิ่นสิผูกไว้พี่น้องเอาผูกไว้ ใหญ่ยาวงามตนโตดีดีพี่น้องท้องแล้ว6 เดือนเด้พี่น้องตัวบักใหญ่เบิ่งคักๆพี่น้องฝนตกเพิ่นบ่สะดวกปานใดก็บ่เป็นหยัง ใส่พอได้ไหวหือ โอ้ยยาวอีหลีพี่น้องพูดอ่ะ งามแข้งขาดีๆใส่พอได้ไว้นี่ฮู้บ่
KF31
KF31 ป้าดพี่น้อง KF31 ใส่แม่งามๆย่าว่าลาดปานรถไฟนี่เขาเอิ้นว่ารถไฟพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง 60,000 บาทเพิ่นเปิดไว้ราคางัวพี่น้องอู้ 60,000 บาทอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
098
098
243
243
0936
0936พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้งัวงามงัวใหญ่ใส่พอดังไว้ย่าว่าลาดนี่พี่น้องสายพัฒนาของเพิ่นสุดยอดสุดยอด
ท้อง6 เดือนเลยครับ
ท้อง6 เดือนแล้วใส่ KF31 ไว้ เพิ่นกับลูกพ่อดังเนาะงามครับอู้ยสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ย่างต่อพี่น้องอู้เบิ่งงัวตัวนี้เพิ่นเปิดไว้นายฮ้อยเวียดกำลังต่อรองเพิ่นอยู่
60,000ครับท้อง6 เดือน
นายฮ้อยเพิ่นกำลังต่อรองบ่ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันเปิดไป30,000
30,000พี่น้องม่านบ่
เขาให้4,000
ท้องบ่
เขาก็ว่าเขาทำว่าจังว่าสิ
คือเนาะเบิ่งนมเบิ่งหยังเพิ่นคือแหละเด้พี่น้อง
แต่
เพิ่นอยากได้3
แม่น
แต่ว่าห้อยหัวตาให้2กว่า
ตั้งให้24,000ก็มี22ก็มีผัวเดียว26
โอ้วันเสียว แม่นั่นเท่าไหร่ก็แม่นั่น
เมียนั่นขาย27
ขายแล้ว
ขายแล้ว
โอ้ขาย27แล้วพี่น้องอันนี้ห้อยเวียดก็กำลังเวียนเพิ่นอยู่กำลังสนใจอยู่
เรียนอยู่ให้ 4,000
30,000อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
093
093
439
439
0536
0536พี่น้องผู้ใด
แม่ลีจังหารเด้อ
แม่ลีจังหารพี่น้องเพิ่นใดมาคือเก่างามๆคือเก่าพี่น้อง30 30,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่น
เขาเจ้าขายกันเขาเจ้าขาย
เอามันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ย่างต่อพี่น้องมาเบิ่ง มื้อนี้ฝนตกถ่ายทำยากจักหน่อยพี่น้องอาจจะอยู่แต่ละตัวอาจจะนานแน่เพราะว่า ต้องถ่ายทำให้เพิ่นละเอียดมันฝนตกเนาะพี่น้องเนาะสีสันงัวเบิ่งพี่น้องจะเพี้ยนจากสีปกติแน่เด้อพี่น้องเด้อ คันว่าแดงจึงคือสู่โตมันก็ว่าสิโพดไปแต่ว่าถือฝนแล้วพี่น้องมันถือฝนโอ้ยงัวเพิ่นพี่น้องแต่ของผู้ใดเพิ่นผูกไว้แต่ว่าคนเจ้าของเพิ่นไปอยู่ใน ห่มแล้วพี่น้องมีแต่ตัวงัวงามเด้พี่น้องผู้ใดมีแต่งัวงาม มีแต่สายพัฒนาเพิ่นได้มามื้อนี้งัวสนามร้อยเอ็ดมีแต่งามพี่น้อง อุ้ยตอนซ่อนพี่น้องสนามร้อยเอ็ดผู้ใดผูกไว้สายนี่มีแต่งามเลยพี่น้องผู้ใดมีแต่ตัวงาม แต่ว่าในห้อยเพิ่นอยู่ในห่มเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่สะดวกปานใด งามแม่ลูกนี่ก็งามลูกสาวงามงามพี่น้องเดี๋ยวสิเลาะหาในห้อยเพิ่น ผู้ใดมีแต่งามเพิ่นผูกไว้อุ้ยสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องแดงเบิดสุโตเด้พี่น้อง แดงเบิดสุโตมาเบิ่ง ผู้ใด พี่น้องมีแต่งามอ่ะถ่ายทางเบิ่งเนาะเจ้าของเพิ่น ในห้อยเพิ่นอยู่ไสเนาะเดี๋ยวย่างมาเบิ่ง โอ้ย เจ้าของงัวเพิ่นพี่น้องเพิ่น เขาในห้อยบ่
ครับผม
จักโตจักโตครับ
อะไรครับ
ได้มาจักโต
ผมได้มา3-4 ตัว
โอ้ตัวนี้แม่นอแม่สาวนี่
ตัวนี้ผมแม่ของผมมีแต่แม่ตัวมีเขา
แม่มีเขาแม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับตัวนั้น
ลูกอันนี้แม่สาวนี่
โอ้แม่สาวนี่ KF31 เปิดเท่าไหร่ฮึ
เปิดไว้30,000ครับ
30,000พี่น้องนี่แม่สาวนี่ KF31 นี่พี่น้องเปิดไว้30,000แม่ใหญ่นั่นแม่นบ่
บ่แม่นครับ
บ่แม่นเนาะก็แม่ลูกบ่
แม่ลูกเท่าไหร่ความ
โอ้แม่ลูก38แม่ลูกลูกแม่เด้พี่น้องงามๆผมทายทำไว้ล่ะ38เพิ่นเปิดไว้อันนี้30,000ตัวใหญ่แม่นอยู่บ่แม่สาวใหญ่บ่แม่นเนาะ มีแต่ชุดนี้พี่น้องชุดนี้30,000 38เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายทำขออนุญาตเบอร์โทรขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
063 ครับ
063
057
057
7991ครับ
7991พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ลูก KF31 เด้พี่น้อง30เพิ่นเปิดไว้30,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องต้นงามอยู่แข้งขาเบิ่งเอาพี่น้อง สายพัฒนาเบิ่งท้องเบิ่งอ่างเบิ่งขาเบิ่งเบิดพี่น้องนี่หน้าตาการยืน ต้นโตดีๆอันนี้แม่ลูก38แม่ลูกลูกแม่นี่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งลูกเพิ่นลูกเพิ่นงามๆพี่น้องแข้งขาดีๆลูกสาวเพิ่นลูกสาวนี่พี่น้อง38เพิ่นเปิดไว้ตัวนี้30,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง งามอยู่นะพี่น้องเนาะ38ลูกสาวงามนี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ ตัวนี้แม่ท้องบ่ครับนี่ บ่ทันท้องเปิดเท่าไหร่ฮึ เปิดไว้เท่าไหร่
อันไหนครับ
เปิดไว้เท่าไหร่
ไปส่งให้เพิ่นนะครับ
โอ้ยไปส่งให้เพิ่นขายไปเท่าไหร่ ไปไปไป ไป เพิ่นขายกันแล้วพี่น้อง ไปไปไป
จับตัวจับตัว
นี่38นี่พี่น้องนี่38ลูกสาวงามพี่น้อง เพิ่นให้เบอร์โทรไว้แล้วเพิ่นฝากเบอร์โทรแล้ว38ชุดใหญ่บ่ฮู้เท่าใดเนาะพี่น้องอ้าวย่างไปอีกทางพี่ อุ้ยพี่น้องฝน <laughs> ลงเม็ด อันนี้เขาเอิ้นอีหยังเนาะนี่เนาะ เขาเอิ้นงัวหยัง หน้าเพิ่น ซาโลเล่หรือว่าจิ๋วหรือกัด ตัวนี้กัดหรือหยังฮึลูก
ครับ
กัดเนาะเปิดเท่าไหร่ครับ ขายไปเท่าไหร่ฮึ หมื่นขายไป28เพิ่นขายไปแล้ว เป็นกัดลูกยาว ใหญ่ยาวงามเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเพิ่นบ่สะดวกเนาะ ย่างต่อ มาทางพี่น้อง คนเพิ่นก็การซื้อการขายเพิ่นแม่ลูกบ่นี่
ครับผม
ลูกชายเนาะ
ครับผม
ลูกชายมางามแต่เปิดแยกหรือเปิดเป็น
เปิดแยกก็ได้แม่ลูกก็ได้ครับ
คม แม่ลูกเท่าไหร่ฮึ
ห้อง 28,000 ครับ
28,000ถ้าแม่ลูกพี่น้องนั่นแม่เพิ่นสีออกนวลๆถ้าแยกก็ได้
แม่ก็ได้
ถ้าบักผู้น้อยเท่าไหร่นี่
บักผู้น้อยกันแยกกับ 14,000 คือกัน
14 14,000พี่น้องถ้าแยกได้นี่ต่อรองได้ถูกตัว ถ้าแยก 14,000ต่อไปหันกะห้วยบ่อนท่อกันบ่
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันพี่น้องต่อรองได้เลยพี่น้องขายใส่กันก็ได้แต่ว่าลูกเพิ่นงามเลยพี่น้องลูกเพิ่นงามงามแดงจึงคืงเป็นตาเอาไปต่อยอด
ผมบ่ติดเราได้แม่มัน
โอ้บ่ โอ้แม่เพิ่นผสมแล้วพี่น้องอ่ะแม่เพิ่นผสมแล้ว28เพิ่นเปิดไว้ถ้าเป็นโคมถ้าแยกกับตัวละ14แยกทอกันเลยเพิ่นว่าต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
ครับผม
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
084
084
675
675
4025
4025พี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดสนใจกับฟ้าวโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ยามฝนตกเพิ่นขายเร็วอยู่ต่อรองเอา <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆหมาน
ครับผม
ในห้อยมาซื้อหลายอยู่บ่ล่ะ มันฝนตกเนาะ โอ้ อุ้ยแม่นี่ก็บักใหญ่พี่น้องเอ้ยมันแต่หัวใหญ่เพิ่นพี่น้องหัวใหญ่เพิ่น อ่ะย่างต่อมาหาหอยมี อัน แม่ลูกอยู่บ่นี่
ลูกมันขายไปแล้วครับ
หรือแม่เดียวโอ้ลูกขายไปละแม่บ้านๆงัวไทยเฮาพี่น้องเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิด8,500ต่อรองได้
เฮ้อ บ่ถึงหมื่นพี่น้อง 8,500 เอ้า
ประมาณพอ
ม่านพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่าอุ้ยงัวแนวนี่พี่น้อง 8,000 กับ 500พี่น้อง
เหลือขายออกไปแล้ว
โอ้มันขายลูกเถิกต่อไปลูกแม่พร้อมเนาะต่อไปเพิ่นว่าลูกแม่ได้ก็ได้ลูกเถิกงัวบ้านๆเฮาพี่น้องไทยกี่85ไปราคางัวเป็นตาเลี้ยงครับ85อ่ะ คมนั้นเท่าไหร่ซั่นน่ะ
ลูกมันขายหมดแล้ว
โอ้ลูกโอ้แม่เท่าไหร่บัดนี้
แม่มัน7,500ครับ
ห่วย <laughs> อุ้ยพี่น้อง75ซื่อๆพี่น้อง 7,500 8,500 สองตัว เอ้าแม่นึงเท่าไหร่นั่น
75ครับ
75เท่ากัน ลูกขายลูกไส้ขายไปเท่าไหร่
ได้ขายตัวละ5,000
โอ้โหพี่น้องตัวละ5,000อันนี้85เด้พี่น้องนี่85เป็นตาเลี้ยงตาเลี้ยงพี่น้องอันนั้น75อันนั้นก็75อ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
062
062 356
1804
1804ผู้ใดอยากได้งัวพอหมื่นมาทางนี้เลยพี่น้องสามแม่ มีแต่จ่ายลูกดีๆแม่ตัวละ75ตัวนั้นตัวนี้85ตัวเดียวพี่น้องเพิ่นทองแล้วเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมนี่งัวบ้านๆเฮาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองมาหาหอยมี่เบิ่งกันนะพี่น้องบ้าน
แม่ละ75
มาหาหอยมี่ก่อนปิดคลิปสวัสดีครับหมานอยู่บ่เมื่อวานนี่ <laughs> หมานอยู่บ่เมื่อวานนี่ <laughs> ถืออยู่บ่เลขหวย
บัวครับบัว
บ่ถือก็ได้มาจากตัวมื้อนี้
อืม
สองอุ้ย
ลูกผูก็มีลูกเพชรก็มีมัน
อ๋อพุ่นบ่แดงๆกับแม่น บุ้ยของเสียมีมื้อนี้ อันตัวนี้แม่สาวน้อยเท่าใด
แม่น้อย15,500
15,500พี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้พี่น้องสายพัฒนาต้นโตดีแข้งขาดีน้ำไตดี ดีพระจุหม่องพี่น้องเพียงแต่ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเด้อพี่น้องนี่ขาดน้ำเลี้ยงทีนึง15,500เด้อพี่น้องแม่นี่เด้อ15,500อันนี้แม่ลูกลูกแม่
อันนี้30,000
30,000แม่ลูกลูกแม่พี่น้องลูกงามงามพี่น้องลูกงามอีหลีพี่น้องเลี่ยมโตดีดีลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงาม
ลูกงามๆ
30,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอันนั้น15,500เอาทบทวนแม่นี่เด้
แม่นี่38,000แม่นี่แม่ใหญ่ลูกใหญ่
ใส่ลูกเพิ่น แม่ใหญ่ลูกสาวอยู่บ่ ลูกสาวพร้อม38พี่น้องอุ้ยแม่บักใหญ่พี่น้องตัวนี้แม่ท้ายสูง155ได้นั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องอู้ลูกสาวงามเนาะ ลูกสาวเลี่ยมโตดีดี ลูกสาวงามเนาะ อุ้ยลูกสาวงาม38 38เพิ่นเปิดไว้พี่น้องลูกสาวงามงามลูกสาวมันหนาวเนาะ มันหนาวแม่ใหญ่ครับพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้อง อุ้ย อ่ะบานนี้แม่ใหญ่พูดบ่บาน
แม่นั่น26,000ลูกผู้
โอ้ลูกใหญ่เนาะลูกใหญ่เดี๋ยวไปเบิ่ง26 26พี่น้อง เพิ่นกำลังมาเบิ่งเพิ่นกำลังมาต่อรอง26พี่น้องลูกผู้ได้นี่ลูกเพิ่นพี่น้อง นี่ลูกผู้พี่น้องนี่ ลูกชาย นั่นแม่เพิ่น26,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่20,000กับ6,000แม่ลูกลูกผู้26,000พี่น้องพูดอ่ะ เพิ่น26,000ลูกผู้ ไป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  เอาไปน้ำกันบ่ โอ้เอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยมีก่อนเนาะอ้าว08 547 573 14ห้อยมีอาจสามารถผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองชุดบักใหญ่ของเพิ่นพี่น้องชุดใหญ่อีหลีพี่น้องอันนี้38แม่ลูกลูกสาว30,000ซื่อๆนั่นแม่ลูกลูกแม่คือกันลูกงามคือกันแล้วก็15,500ลูกแม่สาวหน่อยของเพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองของเพิ่นได้ อ่ะ ย่างต่อนะพี่น้องเนาะอุ้ย <laughs> มันหนาว มันหนาวหอยมี <laughs> มันหนาวมันอยากหม่นมันอยากขาดความอบอุ่นเอาย่างต่อพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะ ย่างต่อพี่น้อง มันลำบากเนาะพี่น้องเนาะถ้าเจ้ามาซื้อมาขายคนมาซื้อก็ลำบากคนขายก็ลำบากพี่น้องฝนตก อ่ะลำบากเนาะพี่น้องผู้ถ่ายทำก็ลำบาก <laughs> ว่าแต่ว่าก็งัวหลายเด้อพี่น้องงัวก็มาหลายคือเก่า เข้าตลาดหลายคือเก่าพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยการซื้อการขายก็มีอยู่พี่น้องก็ยังคึกคักคือเก่าอยู่ มีแต่งัวงามเข้าตลาดมื้อนี้แต่ว่าเสียดายฝนตกเท่านั้นพี่น้องเนาะเสียดายฝนตก อ่ะย่างเลาะไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องออกเลาะชม อ่ะบ่สะดวกปานใดก็ต้องอาสาพาพี่พาน้องออกเลาะชมอยู่บ้านก็เห็นใจแหน่เนาะพี่น้องเนาะซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่บ้านสมหวังงัวงามเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะจังได๋ได้อาสามาพาพี่พาน้องมารับ มาถ่ายทำอ่ะก็ต้องลุยเนาะพี่น้องเนาะ ลุยลุยอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> อ่ะ ก็ จะหาตัวปิดคลิปงามๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ งัวงามปิดคลิปให้เบิ่งเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้เนาะพี่น้องเนาะ แม่บักใหญ่นี่ของผู้ใดเนาะ ห้อยได้มาอยู่บ่ครับ ได้มาจักโตมื้อนี้
ได้มาสองตัวละ
ใส่
ตัวแม่ลูกกับตัวแม่ม่าน
อ๋อแม่ลูกเปิดเท่าไหร่
แม่ลูก13 13 13,000
13,000
แม่น
ลูกชายหรือลูกแม่
ลูกผู้
ลูกผู้พี่น้องป้าดอีหล่าลูกผู้ได้พี่น้อง
เออมันยังหนาวพุ่น
13แห้งหนาวเนาะ นั่นแม่นี่ลูก13เพิ่นเปิดไว้พี่น้องว้ายแม่นั่นแม่สาวบ่
<laughs> แม่สาวงามเลย
แม่สาวเปิดเท่าไหร่
23นี่ล่ะตัวนั้น
เท่าไหร่ก่อน
23
23พี่น้องแต่ว่าเป็นตาทองอ๋อเป็นตาพ่อ
23,000 ท้อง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 
ท้องพร้อม
ท้องอ่อนหลอด
23พี่น้องอุ้ยพี่น้อง 23,000 ได้แม่นั่นท้องพร้อม
โอ้ยกล้องคือชัดคักจัง
โอ้ยพี่น้อง อันมันคืองามแต่23ท้องพร้อม
งามงามอยู่นี่คันผู้เอาไปเลี้ยง
ตัวนี้บ่แม่นบ่ตัวนี้บ่แม่นบ่
ตัวนี้บ่แม่นว่าเขาเจ้า
บ่แม่นเนาะ 23,000 ได้แม่สาวท้องพร้อมได้พี่น้องสีดีดีน้ำไตดีแข้งขาดีผมถ่ายไกลๆเด้มันไปไกลบ่ได้ <laughs> แต่ว่า13เนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
แม่ลูกลูกชาย13มันหนาวพี่น้องอ่ะเพิ่นมาจากไส
มาจากนี่ล่ะบ้านใกล้ๆนี่
นี่ โอเคขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
082
082
112
112
5121
5121ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง13ซื่อๆกับ23เฮ้ยตัวนี้13เนาะ
แม่นเรียน
ตัวนั้น 23 โอ
หมื่นเรียนกัน 10,000ยัง้วะ
หมื่นกับเรือนลื่นกันมือหนึ่งแต่ว่าตัวนั้นมันงามเด้พี่น้องแล้วก็ท้องเนาะพร้อมเนาะเป็นตาได้ลูกเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผม
แม่น อ้าว
แม่ใหญ่ของผู้ใดซั่นน่ะแม่ใหญ่
โอ้บ่ฮู้จักล่ะ
โอ้ยแม่ใหญ่ครับของเพิ่นพี่น้อง โอ้ยใหญ่อีหลีพี่น้องอ่ะหัวเพิ่นผูกไว้พี่น้องแม่บักใหญ่อ่ะย่างต่อมาทางพี่น้องพี่น้องเนาะ มีแต่โครงสร้างใหญ่ๆงัวทางบ่ฮู้ของผู้ใด อ่ะพาพี่พาน้อง ออกมาเลาะชม บรรยากาศการซื้อการขายยามฝนตกนำพี่น้องเนาะ อ่ะ ย่างออกมาโซนนอกพี่น้องเพราะว่าทางในมันแน่น แล้วก็ลุยตมอ่ะมาปิดคลิปอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะกะบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแจตลาดชมภูบุตรในช่วงแรกคลิปแรกก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่มื้อฝนตกราคางัวก็ยังดีอยู่เด้พี่น้องราคางัวผมว่าแม่ลูกลูกแม่นี่ราคายังดีอยู่ก็ ผู้ใดสนใจอยากได้งัวเข้าคอกเข้าฟาร์มฟ้าวซื้อไว้เนาะพี่น้องเนาะก่อนมันจะขึ้นไปกว่านี้เนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ